หลังจากเฝ้ารอมาเป็นเวลา สิบสาม ปี ในวันนี้อวตารภาค สอง หรือ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำ ก็ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ให้พวกเราได้รับชมกันแล้วนะครับ และหลังจากที่ได้ไปดูมาแล้ว ผมก็จะขอให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ที่
Subscribe!
สวัสดีครับ ผม MR.PLOTTER พ่อมดน้อยที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวสนุกๆให้กับทุกๆคนนะครับ และในวันนี้เรื่องราวสนุกๆที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนก็คือ เรื่องอวตาร The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำที่ผมได้เพิ่งไปดูมานะครับ ซึ่งผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ประจำปีเรื่องนี้ให้ทุกๆคนได้ฟังกันครับ อันดับแรกก็มาพูดถึงเรื่องของฉากและการถ่ายทำกันก่อนนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้นับเป็นจุดแข็งของภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ ฉากและเอฟเฟกต์ต่างๆทำได้ดีเยี่ยมสมฝีมือของเจมส์ คาเมรอน ผู้กำกับระดับตำนานแห่งฮอลลีวูด นับตั้งแต่อวตารภาคแรก เจมส์ คาเมรอน ได้สร้างสรรค์โลกที่มีชื่อว่าแพนโดราขึ้นมาได้อย่างสมจริง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้า สัตว์ต่างๆและชาวนาวีที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนดาวแพนโดราจนเป็นที่ตราตรึงใจของคนทั่วโลก และนำพาอวตารขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลได้สำเร็จ และในภาคที่สองนี้จากพื้นป่าอันกว้างใหญ่มาสู่ท้องทะเลอันเวิ้งว้าง ก็เป็นอีกครั้งที่เจมส์ คาเมรอนไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ เขาได้รังสรรค์โลกใต้น้ำของแพนโดราขึ้นมาได้อย่างสวยงามและทำให้เราได้รู้ว่าโลกแห่งแพนโดรานั้นยังมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจให้เราได้ค้นหาอีกมากมาย คุณจะได้ปลาบปลื้มไปกับสิ่งสวยงามต่างๆแห่งท้องทะเล อย่างฝูงเอรูที่แสนน่ารัก ซึ่งเป็นพาหนะคู่ใจของชนเผ่าแมคคายีนา ชาวนาวีแห่งท้องทะเล ซูรักที่เปรียบเสมือนม้าศึกของนักรบของชนเผ่านี้ อาคูล่าที่ไล่ล่าเหยื่อใต้น้ำอย่างดุดันราวกับฉลามขาว และที่โดดเด่นที่สุดก็คือโทคูน วาฬตัวใหญ่ยักษ์ที่ถือเป็นสหายคู่จิตวิญญาณของชนเผ่าแมคคายีนา หรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กน้อยๆ อย่างปะการัง ก้อนหิน แสงกระทบของน้ำ การกระเพื่อมไหวของคลื่น ไปจนกระทั่งถึงเสียงสะท้อนใต้ทะเลลึก ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมจนไม่มีที่ติ ซึ่งถ้าคุณคาดหวังที่จะไปดูฉากสวยๆและเอฟเฟกต์ตระการตาต่างๆแล้วแล้วก็บอกได้เลยครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อันดับต่อมาก็เป็นส่วนของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องในภาคนี้อาจไม่ได้เข้มข้นหรือว่าน่าสนใจเท่าไหร่นัก และอาจจะเรียกได้ว่านำเนื้อเรื่องภาคหนึ่งมาทำใหม่ โดยเปลี่ยนแค่ตัวละครและสถานที่เท่านั้นเอง ในภาคหนึ่ง เจคต้องมาเรียนรู้และใช้ชีวิตตามแบบชาวนาวี ชนเผ่าโอมาติกายา เช่นการล่าสัตว์ในป่าหรือการขี่อีกลาน ซึ่งในภาคนี้นายพลควอลิสตัวร้ายของเรื่องก็ต้องมาทำแบบเดียวกันครับ ส่วนตัวของเจคเองนั้นก็เปลี่ยนไปเรียนรู้และใช้ชีวิตตามแบบของชนเผ่าแมคคายีนาแทน
If you want to live here, you have to ride. Let's do it.
ในประเด็นของครอบครัวที่เจมส์คาเมรอนได้กล่าวว่าเป็นหัวใจหลักของเนื้อเรื่องในภาคนี้ก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีครับ เนื้อเรื่องได้นำเสนอให้เราได้เห็นถึงความยากลำบากของการเป็นพ่อเป็นแม่คน ที่จะต้องคอยดูแลลูกๆที่แต่ละคนก็มีนิสัยแตกต่างกันออกไป ลูกบางคนก็เชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างดี ในขณะที่บางคนก็พยายามจะต่อต้านเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และบางคนก็ยังคงมีความสับสนไม่แน่ใจในตัวเอง นั่นทำให้พ่อแม่อย่างเจคและเนเทรีจำเป็นจะต้องดูแลและจัดการเรื่องนี้ ซึ่งก็ถูกบ้างผิดบ้าง ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้กันไปครับ ทางด้านของมนุษย์นั้นก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงความโลภที่ต้องการมาแย่งชิงทรัพยากรและยึดครองดาวแพนโดรา ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากภาคแรกครับ ดังนั้นหากว่าใครที่คาดหวังจะได้ไปรับชมเรื่องราวใหม่ๆ หรือว่าเส้นเรื่องใหม่ๆ อาจจะต้องผิดหวังกันบ้าง แต่ถ้าพูดถึงความสนุกของเนื้อเรื่องแล้ว ก็ยังนับว่าสนุก ดูง่าย และเพลิดเพลินดีครับ แม้จะมีส่วนที่เล่าเรื่องได้ช้า และไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้างก็ตามสรุปนะครับ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำ นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพ เหมาะที่จะไปดูในโรงครับ แค่เรื่องฉากและวิธีการถ่ายทำที่สวยงามอลังการ ก็นับว่ามีคุณค่ามากพอแล้ว ส่วนเนื้อเรื่องก็จัดว่าใช้ได้ครับ ถึงแม้อาจจะไม่ได้มีอะไรใหม่ หรือว่าหักมุมให้รู้สึกว่าน่าแปลกใจ แต่โดยรวมแล้วก็สนุกดูง่ายเหมือนกับภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนเด็กทั่วๆไปครับ แถมด้วยฉากแอคชั่นที่แสนจะดุเดือดเร้าใจอีกด้วย ซึ่งส่วนตัวผมขอให้คะแนนเรื่องนี้ไว้ที่ แปด ครับ หัก สอง คะแนน เพราะการดำเนินเรื่องที่อาจจะช้าไปในบางช่วง กับความไม่สมเหตุสมผลในบางเรื่องครับ และคุณล่ะครับให้คะแนนเรื่องอวตาร The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำกันไว้ที่เท่าไหร่ ให้แปดคะแนนเท่ากันกับผมหรือไม่ ถ้าใช่ก็กดไลค์แทนคำตอบกันได้เลยนะครับ แล้วถ้ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร ก็มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยครับ สุดท้ายก็อย่าลืมโบกเมาส์กายสิทธิ์ของคุณมาที่ปุ่มติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมพ่อมดน้อย Plotter ก็ขอขอบคุณทุกคนและขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย I see you ครับ